นะครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการตั้งวาล์วนะครับของ ฮอนด้า wave 110i นะครับเริ่มเลยครับ ขั้นตอนแรกก็คือ ดึงปลั๊กหัวเทียนออก ใช้ลมทำความสะอาดรูหัวเทียนครับ เพื่อไม่ให้ฝุ่นมันเข้าไปในห้องเครื่องยนต์นะครับ ต่อไปก็ถอดหัวเทียนโดยการใช้เครื่องมือถอดบล็อก ถอดหัวเทียนนะครับ เอาสุดเลยก็ได้ครับเพราะว่าเอาออกเนี่ยใช้ประแจได้หมดแหละ แต่ตอนขันเข้าไปเนี่ยต้องเอามือขันเข้าไปก่อน โอเคครับ หลังจากนั้นก็ใช้ประแจเบอร์10ถอดฝาครอบวาล์ว ขันคอมาครับ ถอดฝาครอบวาล์ว ถอดฝาครอบวาล์วบนล่างนะครับใช้ประแจถอดบนล่างครับสลับกันไป ต้องเอาถาดมารองน้ำมันเครื่องด้วยนะครับเพราะว่า เวลาถอดฝาครอบวาล์วเนี่ยน้ำมันเครื่องจะไหลออก ถ้าเครื่องมันร้อนเราก็ ต้องให้เครื่องมัน เย็นตัวสักพักหนึ่งก่อนไม่งั้นมันจะลวกมือเรานะครับ <coughs> ใช้ผ้า ช่วยจับในการขันโบลออก ซีลตัวนี้ ดันเข้าไปให้สุด ดันเข้าไปให้สุดครับ ดันซีลเข้าไปให้สุดอย่างนั้นแหละ ไปก็ถอดฝาครอบวาล์วมาเลยครับ ระวังโอลิงฉีกขาด โอลิงฝาครอบวาล์ว หงายขึ้นครับวางไว้ หลังจากนั้นหมุน mark ศูนย์ที่เฟืองเราเล่นให้อยู่ด้านหน้าสุดครับ หมุนนะครับ หมุนลงล่างแหละ ลง นั่นแหละครับหมุนเลยครับนั่นแหละให้เลขศูนย์ เลขศูนย์อยู่ตรงไหนครับเจอยัง โอเค เลยมาแล้วใช่ไหมถ้าเลยมาไม่เป็นไรครับ เลยมานิดหนึ่งไม่เป็นไรตั้งวาล์วได้เลยครับแต่ว่าข้อควรระวังคือ ห้ามหมุนถอยกลับ นะครับห้ามหมุนถอยกลับนะครับ เลยมานิดหนึ่งไม่เป็นไรนี่เลขศูนย์นะครับ เลยลงล่างนิดหนึ่งไม่เป็นไรนะครับขีดตัวนี้เลยลงเลยมาเลยขอบนี้นิดหนึ่งไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร เพราะว่า ระยะแคมมันกว้าง ครับ ต่อไปตั้งวาล์วไอเสีย ตั้งค่า 0.2 มิลลิเมตรครับ 0.2 มิลลิเมตร ให้ฝืดๆครับ โอเคแล้วก็ ขันตัวน็อตล็อกให้แน่น ก็ควรระวังก็คืออย่าให้ โบลต์ตัวกลางสกรูตัวกลางครับหมุนตาม โอเคครับ ไปก็ตั้ง ID เท่าไหร่ 0.1 มิลลิเมตรครับ ID ของเวฟ 110i 0.1 มิลลิเมตร คลายน็อตล็อกออกก่อน ให้ฝืดๆนะครับ feeler gauge โอเคครับ แล้วก็ล็อก เช็คระยะห่างอีกรอบหนึ่งครับ feeler gauge พอดีครับไม่รวมเนาะ หลังจากนั้นทำความสะอาดครับทำความสะอาดฝาสูบ ทำความสะอาด โอลิง ทำความสะอาดไอ้ยางฝาครอบวาล์วครับ ครับ แล้วก็ทำความสะอาดร่อง ยางฝาครอบวาล์วที่ฝาสูบ ที่ฝาครอบวาล์ว สะอาดผ้าเช็ดนั่นแหละครับ ใส่ยางฝาครอบวาล์ว ให้เข้าร่อง ถ้าเป็นไปได้ก็ยางตัวนี้ควรจะเปลี่ยนนะครับถ้ามันใช้งานมานาน อาจจะเสื่อมสภาพ ต่อไปก็เอา ประเก็นเหลวครับหยอดที่ ตามรูปภาพเลยนะครับตาม หยอดบริเวณนะครับ หยอด2จุดซ้ายขวา ครับเดี๋ยวมาดูสิ หยอดตรงนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับกับบริเวณนี้2จุดพอนะครับ แล้วก็ใส่ กระป๋องก็ไปคืน โอเคครับ แล้วก็ใส่โบลยึดฝาครอบวาล์ว ขันด้วยมือเปล่าไว้ก่อน การตั้งวาล์วเราไม่จำเป็นต้องถอดตรงนี้นะครับไม่จำเป็นนะครับ ตัวนี้เอาไว้ ถอดเมื่อเราจะใส่เฟืองเราลิ้นนะครับ แต่การตั้งวาล์วไม่จำเป็นต้องถอดตรงนี้นะครับไม่จำเป็น ไปก็ขันฝาครอบวาล์วนะครับบนล่างสลับกันไป บนล่าง เช็คอีกรอบหนึ่งครับ โอเค ต้องระวังนะครับตัวนี้ บางทีขันจนขาด ต่อไปก็ใส่หัวเทียนครับ ขันในมือเปล่าเข้าไปก่อนครับนั่นแหละถูกต้องครับ ขันในมือเปล่าเข้าไป จนรู้สึกว่ามันหัวเทียนมันเข้าได้ลึก นะครับเข้าโดยไม่ปีนเกลียว โอเคครับแล้วก็ใช้ประแจ ขันให้ตึงให้แน่นครับ โอเคครับแล้วก็ ใส่สายหัวเทียน ครับแล้วสตาร์ทเครื่องดูครับ โอเคครับ โอเคแล้วก็ดู เมื่อเรา ทำครับภาระขั้นตอนนี้เสร็จแล้วก็ดูว่าน้ำมันเครื่องมันมีซึมมีอะไรไหมครับดูครับดูบริเวณฝาครอบวาล์วซึมไหม เช็คความเรียบร้อย เช็คสองข้างเลยครับฝั่งนู้นด้วย ไม่มีครับแล้วก็ปิดแล้วก็ใส่ปิดดับเครื่องครับ แล้วก็ใส่บังโคลน บังลมครับ ใส่บังลมซ้ายขวา สลับกัน ก็เป็น อันเสร็จสิ้นขั้นตอนครับการตั้งวาล์วนะครับรถ จักรยานยนต์ ฮอนด้า wave 110i นะครับ ID ตามคู่มือคือ 0.1 มิลลิเมตรนะครับ ไอเสียก็ 0.2 มิลลิเมตรนะครับ ท่านใดมีข้อสงสัยก็สามารถ คอมเมนต์และก็ แสดงความคิดเห็นได้นะครับ ขออนุญาตนำเสนอวิธีการตั้งวาล์วเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ